ได้เบอร์เกอร์ผีมากิน แล้วก็ได้เป็นไอ้นั่นมาเฉยเลย โอ้ my god มีตัวละครด้วย เราเป็นแค่ survivor ธรรมดานะเพื่อน แต่แกก็ต้องตายเหมือนเดิม นี่มันเป็นแค่ภาพโมเดลเฉยๆ <laughs> ว่าได้เบอร์เกอร์ผีมาจากเพื่อน โอ้ย นี่ไง ต้นไม้ หาเสื้อ <laughs> เห็นตัวละครเลยเป็นไงล่ะ แต่ ตายซะ ตาย เรียบร้อย เย้ มีตัวละครของเราด้วย